ลาลูกน้องไปซื้อให้นี่เนาะ คันบอก ผู้ใดไปสั่งเนาะนี่ คันเห็นจังซี่แล้วผมเป็นกินบ่แซ่บเนี่ยครับ มันหลายโพด มันหลาย มันคือจั่งบ่ให้คนกินแหม มันคือจั่งบ่แม่นแนวกินคนแหม เนาะ เขาก็อยากให้กินหลายๆ ล่ะ แต่เขาบ่ฮู้จัก กินหลายได้อยู่ แต่ว่ากินหลายรอบ สิบ่กินแบบจานเดียวสวดโจโก้ คือหมูกินแหม ผมเป็นคนบ่มัก มื้อเช้าลูกให้นำ ผมออกมาลูก ใส่นี่ต้องให้จาม แม่นอยู่ <laughs> เขาย้านเจ้าบ่ยิ้ม <laughs> ประมาณนั้นล่ะครับ ลูกน้องก็ย้านบ่ยิ้ม อันนี้น่าสิแม่นยายบีไปซื้อไว้ เอาจั่งซี้ล่ะ น้องเพชรน้องพลอยวันที่ 5 ไม่มาครับผม พี่น้องบ่ต้องถามหาเด้อ ลูกไปเบิ่งในเพจยายแตนเด้อครับ คันคึดฮอดน้องเพชรน้องพลอย เอามาบ่ได้ดอก ลูกใหญ่แล้ว ลูกสิไปโรงเรียนครับ ลูกใหญ่แล้ว และที่สำคัญเขาก็บ่เหมาะที่สิมาขึ้นเวทีได้ตลอดเนาะ นอกจากแบบ คือคันมามันก็มาเหมิดแหม พี่น้องเข้าใจบ่ จั่งแม่แตน แม่แตน ยายจั่งซี้ ตาจั่งซี้ คันเฮาอยาก ผมก็อยากอยู่กับลูกแหละ แต่มันก็ต้องทำงานเนาะ ชีวิต แต่ว่าคันเอาลูกมานำเนี่ย ยายก็ต้องเคิกเวียกเพิ่น แม่แตนก็ต้องเคิกเวียกเพิ่น พ่อเล่ก็ต้องบ่ได้เฮ็ดเวียกแม่นบ่ล่ะ มันต้องมา